ยังไง
อะไรพี่จะทำอะไร
พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรทำอะไร
อ่ะงั้นเอาสายยางมาให้มา
อ่ะสายยางมาล้างปาก
เอาสายยางมา
ล้างตูดมา เอาสายยางมาล้างตูดมา เอามาดิ ไม่เอาเอามาเร็ว
เอามาให้ป้าเขา
ล้างไป
อ่ะคาบมาคาบมา
เอามา ล้างตูดเร็ว เอาสายยางมาล้างตูด
โมโห โมโห บ่นใหญ่เลยอยากขึ้นบ้านแล้วอ่ะแล้วจะมายังไงจะมาท่าไหน
หมุนมาหมุนมา หมุนมาเอ้ย
อยากจะขึ้นบ้าน
เก่งว่ะ
โมโห ป้ากับแม่มัวแต่เมา โอ้โห
กินน้ำล้างตูดขึ้นบ้าน
เออ
เอายังเนี่ย
ล้างก้นยังอ่ะล้างก้นอะไร
เอายัง ล้างก้นหาตูดมา
เกี้ยงเกี้ยงเดี๋ยวแม่ไปเช็ดไปเป่าให้
กินน้ำอีก
เอาไปเลยไปเช็ดก้น
พอพอพอ
อ่ะปิดน้ำเช็ดก้น อ่ะ รางวัลไม่มีรางวัลไม่มีเช็ดก้นเลยขึ้นบ้าน
น้ำใช้ก้นไม่ใช่รางวัล
จะมาเอารางวัลอะไร
มางี้มางี้เช็ดก้นมาทางนี้
มาหาป๊าเอามานี่เออเอะอะก็จะเอาแต่รางวัล
เร็ว มานี่ ไปไหนล่ะมานี่ ยังไม่เช็ดตูดเช็ดปากก่อน
โอ้โหโอ้โหดูมันอะ เสร็จแล้วก็ถอดรองเท้า เช็คเท้าด้วยว่าน้ำซึมเข้ารองเท้าไหมได้เช็ดรองเท้า
นอนชอบได้นอน
แพนด้ามันไม่มีหรอกนะรางวัลอะไรอะ
มานี่มานี่ถอดรองเท้า
ไม่มีแล้วไป
เอา
มาถอดรองเท้าขึ้นบ้านแล้วไป
เร็วมาถอดรองเท้าเร็ว
เออ
นี่
นิ่งๆ ถือเดี๋ยวถือของขึ้นไปให้แม่ด้วย
นี่ เอ้ยเดี๋ยว
แพนด้า ไปถอดรองเท้ายังไม่เอา
มาถอดรองเท้า
ไม่มีอะไรให้กินแล้วพอไป
มาถอดรองเท้า
โอ้โหกินจนแบบ ทำอะไรต้องเป็นรางวัลหมดเลยอ่ะ ตลกหน้าตลกหน้า ดึงแควกดีๆเออ
ข้างหลัง
ดูมันดิเวียนหัวปะล่ะคิดดูว่าตอนที่โอถอดโอเวียนหัวมากอ่ะ เดี๋ยวมันด็อกแดกด็อกแดกตลอดเวลา เปิดไหมคะเท้า น้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งใช่ปะ อ่ะ
มา
ไป
มานี่ มานี่
อ้าว ไป
มานี่ก่อนเช็ดก่อน ล้างเลย
อ่ะ เดี๋ยวมันไปลื่นอีกแล้วถือเอานั้นยัดปากให้เขาด้วยนะ
ขึ้นอีก
โอ้ยตายละอ้วนมันแบบ จะอ้วกกันแล้วเนี่ย ไป
เอาไปไป
ขึ้นบ้าน เอามา
อ่ะเอาคอขึ้นไปขึ้นไป
เอาถือให้แม่เอาไป ไปไม่มีรางวัล ไป โอ้โห ไปขึ้นบ้าน ไม่ต้องมองหาเศษเลยไปไป ขึ้นบ้านนะสิ ไปเลยไปเชิญ ถือได้ถือต่อไหมไม่ถือแม่ถือเองนะ อ่ะงั้นมาแม่ถือเอง อ่ะ อ้าวแย่งถืออีกเอาไป ขึ้นไป อ่ะอ่ะอ่ะยังไงเนี่ย ไป อ่ะถือดีๆแล้วก็ค่อยๆเดิน เออ อือหือ ไปเลย อึ๊บอึ๊บอ่ะพักก่อนนะพักก่อนพักก่อนแล้วค่อยขึ้นใหม่ อ่ะไป พักก่อน อ่ะไปได้ เออค่อยๆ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 เออ โอเค ไปลูกเก่งมากไป อ่ะไปแม่เปิดแอร์ไว้ให้แล้วโอเค ไปนอนเลย โอเค โอเคดีมากบรรเลงไปเลย เออตรงนั้นน่ะจะขาดอยู่แล้วเอาให้ขาดไปเลย เออ ป่วนข้างล่างยังไม่พอขึ้นไปป่วนข้างบนอีก เออ เป็นไง เป็นไงล่ะ อ่ะขุดให้เสร็จเลย ขุดให้เสร็จขุดให้เสร็จ ขุดให้เสร็จ อ่ะ พอแล้วใช่ไหม อ่ะโอเค เอามาเช็ดปาก อ่ะ เดี๋ยวให้แม่เช็ดก่อนอ่ะไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย ไปนอนเลย ไม่นอนอีกขุดอีกขุดแม่งอีกเฮ้ยตรงนั้นน่ะมันจะขาดแล้วจริงๆนะมันขาดไปแล้วไม่ใช่จ้ะ ระวังขาหลังหงายท้อง อ่ะเสร็จแล้วเร็วแม่จะลงไปกินข้าว เสร็จยังคะคุณ โอเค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  good night เลยนะ good night เลยนะ good night จ้า หมู หมูตื่นยังลูก อ๋อหมูนิ่งเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสะดุ้งสะดุ้งตื่นยัง เหยียด ให้เวลาอีก5 นาทีขยับตัวนะแม่เก็บที่นอนก่อน พร้อมยัง แม่เสร็จแล้ว อ่ะ <laughs> ไม่ลุกเหรอ ไม่ลุกใช่ไหมอ่ะงั้นนอนไป เร็ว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 เดี๋ยวไม่ให้แล้วนะ เอาเร็วเร็วมากินนี่มากินเนี่ยมากินขนมน้องเจียวเลยเร็ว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  มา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 ลุก อ่ะ นั่งลง นั่งลง เอออ่ะ เป็นไง พอใจยัง ไปเอาอีหมีแพนด้ามาก่อนอีหมีแพนด้านะเร็ว ลุกอึ๊บไปเอาแพนด้ามาให้แม่เออหมีแพนด้านะอีหมีแพนด้านะ อีหมีแพนด้าเอ้ยไม่ใช่ นั่นมันอีอ้วน โหยเอาหมีแพนด้า โหอ้วนน่ะ อ่ะ ไปใหม่อีกรอบนึง ไปเอาอีหมีมาให้ได้อีหมีนะปะอีหมีให้แม่ลุกอึ๊บนู่นน่ะ ไปดีๆไปดีๆอีหมีนะ มาเอ้า หยิบถูกแล้วก็ไปเอาอีหมูอีก อะโอเคหมูก็หมูพอนั่งลง อ่ะ พอยังเนี่ยพอได้ยัง พอเปล่า ฮะ ไม่พอเหรอ ไอ้สุดท้ายนะ เอาไป ไปลองไปกินข้าวแล้ว โอเคใส่รองเท้า ไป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 ต้อง ฮะ ไปไป ไป เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรอยู่ข้างล่าง เฮ้ยลงไปดูสิลงไปดูสิ ลงไปดูสิโอ๊ยโอ๊ย อ่ะไป โอเค อ่ะไปค่อยๆไป เก่งเก่งเก่ง เลยอ่ะไป ไปรอตรงนู้นนะ อ่ะไป ไปเถอะไปลูก ไป ไปดูดิป้าทำโต๊ะไอ้นี่กินข้าวให้ใหม่มาดูดิเร็ว เร็วเร็วลูกมาดูสิ ไปดูสิ ไปไปไปดมฉี่ตัวเองปิกไปไปดูดิป้าเขาทำโต๊ะกินข้าวให้ใหม่อ่ะไม่สนใจหรอ ฮะ เอ้าจะทำไงอ่ะ ถือชามมาให้แม่ เอาชามมาให้แม่ ชามมา ชามข้าว หยุด ไปรอ ว่าเดี๋ยวได้เสีย5,000แน่ ไป มา จะเห่าไปถึงไหน